เจี๊ยบ บอยยังคงมอบกับข้าวช่วยประชาชนแม้ว่าร้านอาหารตัวเองเปิดได้แล้ว หลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายร้านอาหารต่างๆ ลูกค้าก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้ เช่นเดียวกับทางบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตรา ก็หันมาทุ่มเทเวลาให้กับร้านชาบู จนมีหลายคนสอบถามว่าในโปรเจกต์ที่ตนเองนั้นสร้างไว้ก่อนหน้านี้คือรถกับข้าวที่แจกจ่ายให้กับชาวบ้านยังทำเหมือนเดิมหรือไม่โดยงานนี้ทั้งสองคนบอยเจี๊ยบก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วด้วยว่าในเรื่องของรถกับข้าวที่ทำเพื่อชาวบ้านนั้นก็ยังคงทำเหมือนเดิมเพราะสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้นและนอกจากนี้ยังสร้างเต็นท์ขึ้นมาบริเวณร้านชาบูชั่วคราวเพื่อทำเป็นที่เก็บอาหารแห้งไว้สำหรับนำไปใส่รถพ่วงแจกจ่ายให้ชาวบ้านต่อไปและนอกจากนี้คุณเจี๊ยบก็ได้โพสต์แคปชั่นว่ารถของแห้งจากร้านของชำที่เคยจัดในร้านพวกเราได้เตรียมที่จัดของไว้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนรถกับข้าวสดเรายังทำเหมือนเดิมเพื่ออุดหนุนเกษตรกรและแม่ค้าที่ตลาดสดเหมือนเดิมรถกับข้าวยังเดินทางเกือบทุกวันสามารถเช็คเส้นทางได้ที่ชุมชน #รถกับข้าวบอยเจี๊ยบ